Too early, too early. เช้าเกินไป
ได้ ครับ ข้างในเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมซึ่งสี่เหลี่ยมเราจะทาสีที่มีเยอะที่สุดก็คือสีนี้ มันคือสีเลือดหมู
โอเคครับ ทุกคนเรามาถึงกันละขอว่างก่อนนะ อึ๊บโอเค อันนี้เป็นโรงเรียนวัดปราโมทนะครับ อยู่ที่สมุทรสงคราม ก็เดี๋ยวเราวันเนี้ยที่เราขนของกันมาเนี่ยเราจะขนเอาของมา ช่วยกันทาสีสนามตรงนู้นนี่ สนามอยู่ตรงนี้ นี่เลยทาสีก็ควรจะรู้ว่าใครเป็นหัวหน้า เพราะว่าเราดูด้วยสีของไม้
คนอื่นจะเป็นสีอะไรคนอื่นจะเป็นสีอะไร
คนอื่นจะเป็นสีแดง
อ๋อ
ส่วนของหัวหน้าจะเป็นสีส้มฉะนั้นเดี๋ยวรอดูในคลิปว่าใครเป็นหัวหน้า
สีส้ม ใครเป็นหัวหน้าทีม
ในการทาสี
จริงๆมันมีหมวกด้วยนะ
มีหมวกหัวหน้าด้วยเหรอ
เออหมวกหัวหน้าด้วย
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวรอดูหมวกหัวหน้า
หมวกหัวหน้าเป็นไง
กลัวมากเลย
กลัวอะไร
กลัวแบบนี้แหละ <laughs> ถ้ามันหกก็เรียบร้อยแล้วนะพี่
กลัว สวยเลยนะ เพราะว่าสี
เออ มันมีเส้นที่เข้ามาข้างในอีกนะ
ว่างอะไร16ป่ะ
ใช่หก นี่เอานี่มา
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณครู
ครับ
เดี๋ยวรบกวนคุณครูนิดนึงครับ โอเคอันนี้คุณครูน้อยนะครับผมสวัสดีครับครูน้อยนะครับเป็นคุณครูของโรงเรียนที่นี่เลย
ครับ สวัสดีครับ
มีนักเรียนประมาณกี่คน แล้วก็ปัญหาที่เจอตรงนี้ใช่ครับผม
อ๋อ โรงเรียนเรานะครับก็มีนักเรียนประมาณ118คน
ครับ
ยังไม่ถึง120นะครับก็จะแล้วก็พื้นที่ของโรงเรียนเราเนี่ยมันมีจำนวนจำกัด
อ๋อ ครับ
นะครับก็อย่างที่น้องๆเห็นเนี่ย
อืม
เราแทบจะไม่มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมแต่เด็กโรงเรียนเราเนี่ยจะ ชอบเล่นกีฬามาก
อ๋อ
แต่เขาก็จะเล่นตามบริบทของโรงเรียนก็คือโรงเรียนมีสนามแค่นี้เขาก็จะเล่นแค่กีฬาไม่กี่ประเภท
อืม อืม
แต่จริงๆเด็กโรงเรียนเราจะชอบกีฬาฟุตบอลมาก
ฟุตบอลใช่ไหม
แล้วก็ฟุตซอล
ฟุตซอลครับ
นะครับ
ไม่ต้องห่วงครับผมเอาอุปกรณ์กีฬามาให้เพียบเลย
ได้ขอบคุณแทนเด็กๆด้วย
ใช่ได้แล้ว ได้เลยครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำตัวสนามนี้ให้เป็นสนามบาสเกตบอลกับสนามฟุตซอลในพื้นที่เดียวกัน
อ๋ออยู่ภายในพื้นที่เดียวกัน
ใช่ในพื้นที่เดียวกันถ้าผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพื้นที่ให้น้องๆแบบอาจจะได้ทำตามความสนใจทำตามความฝันของตัวเองผมก็คิดว่าก็ดีใจมากครับที่ได้มาวันนี้ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่ให้เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับผม
ครั้งหนึ่งนะครับ
เฮ้ยช็อปอยู่ไหนอ่ะ
เออมันเป็นแบบหมึกข้างในแล้วก็แบบ
ใช่ใช่ใช่ ความฝันแรกคือแค่อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ความฝันของผมอะครับก็อยากเป็นนักร้องดังที่ร้องเพลงอังกฤษครับให้คนทั้งโลกได้รู้ครับ
จะเรียกว่าความฝันไหมมันก็ไม่น่าใช่ครับเพราะว่ามันเป็นการที่ทำตามหลายๆคนเอาเงี้ยทำตามอาจารย์มากกว่าเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยหลายคนน่าจะมีความฝันอันนี้คืออยากเป็นอะไรครับอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจอยากเป็นหมออยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เด็กๆเราก็เลยถูกตีกรอบว่าความฝันประมาณนั้นก็เลยคิดว่าส่วนตัวเลยคิดว่าไม่อยากเอาอันนั้นมาเป็นความฝันทีนี้ถ้าถามว่าความฝันตอนเด็กคืออะไรคิดว่าตอนเด็กไม่มีครับถ้าเอา ฝัน แรกจริงๆเลยขึ้นมาเนี่ยจริงๆน่าจะอยู่ช่วงมัธยม ปลายประมาณนั้นความฝันแรกคือแค่อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ตอนเด็กจำได้ว่าชอบวาดรูปครับ ก็นะตอนนั้นก็คิดว่าคงเรียกว่าเขาเรียกว่าจิตรกร ชอบวาดรูปอยากเป็นนักวาดรูปใช่ใช่ตอนเด็กอยากวาดรูป
จริงๆโบ๊ทมีความฝันว่าแบบอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าอยากไปทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองแล้วก็เป็นอาชีพของเราเลยอ่ะแบบเป็นอาชีพในฝันด้วยแล้วก็สร้างรายได้ได้แล้วก็ประสบความสำเร็จไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ใช่ครับเป็นแบบนั้น
ตอนเด็กผมฝันก็อยากจะอยู่กับพ่อแม่ครับใช่ก็ไม่ได้อยากจะไปแยกจากเขาหรือว่าไปโตไปก็ไม่ได้อยากจะไปอยู่กับคนอื่นอะไรประมาณนี้ใช่ประมาณอยากอยู่กับพ่อแม่เฉยๆไม่ได้อยากไปทำอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือไปดูใหญ่โตอะไรขนาดนั้นไม่มีเลยใช่ครับ
ความฝันตอนเด็กคืออยากเป็นดีไซเนอร์
จริงๆอาจจะไม่ได้มีความฝันตอนเด็กแบบชัดเจนนะครับแต่ว่าก็คิดว่าถ้าไม่เป็นภาระแบบพ่อแม่หรืออะไรก็คิดว่าก็โอเคแล้ว
ความฝันตอนเด็กนะคะคืออยากเป็นดีไซเนอร์เพราะว่าที่บ้านเราค่ะพ่อเป็นรับเหมาก่อสร้างเนาะแล้วคือ ทั้งลูกทั้ง3คนอ่ะมีแค่เราคนเดียวที่แบบว่าไปทางหัวศิลป์เลยสุดท้ายแล้วโอเคก็เรียนดีไซเนอร์เลยออกแบบภายใน
ความฝันตอนเด็กอยากวาดรูปขายครับ แค่นั้น <laughs> พี่ชายแท้ๆนี่วาดรูปก่อนครับแล้วก็วาดตามๆกันมาก็เลยอยากวาดเป็นอาชีพจริงๆแล้วมีน้าข้างบ้านก่อนครับที่เขาวาดเป็นอาชีพอยู่แล้วรับวาดอย่างเงี้ยเราไปเห็นในบ้านรูปในบ้านเขาอย่างเงี้ยครับ ก็อยากเป็นบ้างอยากทำเป็นแบบเขาบ้าง
ความฝันของผมนะครับเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยผมถ้าผมที่จำได้ไม่เคยลืมเนี่ยเคยพูดว่าอยากทำให้คนรอบข้างมีความสุขก็เลยคิดว่าอยากเป็นตลกเมื่อก่อนอยากเป็นแบบว่า entertainer ที่ทำให้แบบคนที่มาอยู่ด้วยแล้วเขาแบบมีความสุข enjoy ในการที่มาอยู่มีผมเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยเริ่มหักเหเพราะว่าแบบรู้สึกว่าตลกบางทีผมไม่ได้ตลกขนาดนั้นมันไม่ได้ทำเป็นงานอดิเรกได้ก็เลยต้องมาหาสิ่งที่มันทำได้ก็คือวิศวะ อะไรที่มันแบบว่าเรียนแล้วจบไปมีงานทำแน่นอนอะไรประมาณนี้ครับก็เลยไปเรียนวิศวะแต่พอเรียนวิศวะไปทำงานแล้วก็คำถามคืออะไรนะ <laughs> sorry เอาความฝันตอนเด็กโอเคอยากเป็นตลกถ้าตอนเด็กอะแต่ตอนโตเปลี่ยนแล้วโทษที
โอเค
ตีกระโดดตีเราเคยเดียวมาแล้ว
โอ้โห อันนี้ฟัง
คือไม่มีคำใบ้อะไร
ไม่มีคำใบ้อะไรให้พี่เลยเหรอ
เพิ่งเริ่มแล้วกันครับ มันก็ยังอยู่ใน route ของการที่เราพยายามทำตามความฝันอยู่ แบบว่าเรามาอยู่ NWL เพื่อมาเรียนรู้มาเก็บประสบการณ์ มาได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ ก็ยังอยู่ใน route ของความฝันตัวเองอยู่ครับ ยังไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน <laughs> ยังเหลืออีกเยอะเลยครับ
คือความฝันมันเปลี่ยนไป ตอนนี้ความฝันเราไม่ใช่แค่วาดรูปแล้ว มันมาจากวาดรูปแต่มันไม่ใช่แค่วาดรูปณตอนนี้ก็คือก็ถือว่าสำเร็จ เพราะว่าเราตอนนี้เราทำดีไซเนอร์อยู่ ก็คือได้ออกแบบอะไรเงี้ย แต่ว่ามันคือมันเกินกว่าวาดรูปไปแล้วก็มีฝันใหม่เป็นแบบอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าอะไรเงี้ย ก็กำลังพยายามทำอยู่ คือหมายความว่าจากฝันนะครับ บางทีมันพอมันโตขึ้นมันเปลี่ยน dream มันกลายเป็น mission เราต้องแบบก็มองว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้หยุดแค่นี้ มันพอฝันไปถึงแล้วมันก็จะต่อต่อต่อไปเรื่อย
มันเกือบจะเป็นจริงแล้วใน step หนึ่งผมมีความฝันใหญ่มาก ตอนนี้นะผมอยากให้ NWL ไปอยู่ใน global ให้ได้ ซึ่งตอนเนี้ยมันเริ่มมีเขาเรียกว่าเขาคลางเขาโครงนิดๆหน่อยๆว่าแบบเรามีโอกาสที่จะไปได้ครับ ถ้าวางเป็น3 step ก็ตอนนี้น่าจะมาถึง step 1แล้ว เหลืออีก2อีก3ก็น่าจะถึงความฝันที่เราคิดไว้ ครับผมอยู่ในช่วงกำลังเดินทาง สรุปเลยคือยังไม่ถึงฝันครับ
ยังเป็นจริงอยู่ตั้งแต่เด็กยันวันนี้พี่ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมทุกวันมีความสุขดีครับพี่ happy ครับ
เป็นจริงนะ ตอนนี้ก็เป็นดีไซเนอร์อยู่ เป็นดีไซเนอร์ออกแบบให้อะไรนะแบรนด์ผู้หญิงของ NWL ชื่อแบรนด์ Make Me Mom ค่ะ ไป follow กันได้ ฝากติดตามหน่อยตอนนี้ก็จะขึ้น 3,000 follow แล้ว นิดนึง ช่วยนิดนึง
คิดว่าดีนะครับ ก็ถือว่าโตมาได้โอเค ไม่ได้เป็นภาระใครก็ถือว่าโอเคครับ ก็ภูมิใจนะครับ คิดว่าก็โอเคแล้ว
ฝันเป็นจริงแล้วตอนนี้เพราะว่าพอเรียนจบปุ๊บเราก็มีโอกาสไปทำงานบริษัทใหญ่เลย 2 ปี แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคือความจริงดีไซเนอร์มันก็ทำได้หลากหลายเนาะสุดท้ายเราก็รู้สึกว่าแบบเอออยากมีอะไรเป็นของตัวเอง ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวลองทำแบรนด์ดีกว่าค่ะ ก็สุดท้ายก็เลยได้มาเริ่มทำแบรนด์กับแฟน ก็ใกล้สำเร็จมากๆแล้ว
กึ่งกึ่งๆครับครึ่งครึ่งๆครับ ตอนนี้เป็นช่างสักกับ graphic design ก็ได้ขายรูปที่ตัวเองวาดแล้วครับ แต่ว่าก็ยังทำต่อเรื่อยๆครับ ยังเรียกว่าไปครึ่งทางได้แล้วครับ
จริงๆ ค่อนข้างเป็นจริงแล้วหลายอันของผมอะเพราะว่าเหมือนผมเคยฝันว่าผมเคยอยากไปเรียนทำงานต่างประเทศก็ได้ไปทำแล้ว ซึ่งพอย้ายมาสายงานจากวิศวะมาอยู่เป็น content creator ก็ได้ไปทำงานต่างประเทศอีก ก็เลยรู้สึกว่าเออก็ค่อนข้าง complete แต่ถามว่า complete ในจุดสูงสุดไหมยังใช่ แต่รู้สึกว่าก็มีบางอย่างที่บรรลุแล้ว อย่างเช่น ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะได้เป็น content creator ผมจบวิศวะเครื่องกลมา ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบมาทำตามความฝันงานในฝันปัจจุบันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออก็ดีใจ พยายามทำให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆอัปเกรดตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆให้เก่งขึ้นนะประมาณนี้
เด็กๆผมมันก็มีความฝังใจนิดนึงว่าถ้าเกิดคือตอนเด็กๆอ่ะผมไม่ค่อยมีพื้นที่ในการทำอะไรตามความชอบเท่าไหร่ผมก็คิดว่ามันน่าจะดีอ่ะถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่สำหรับสานฝันให้ตัวเอง
เฮ้ยบาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์เอาหน่อยเอาหน่อย เป็นบาร์เทนเดอร์เก่ามาก่อนที่ผมเป็นบาร์เทนเดอร์เก่าใช่ใช่ใช่ ไหนเช็คหน่อยเช็คหน่อยโชว์สปิริตโชว์สปิริต มันต้องโยนด้วยนะโยน อย่างนี้อย่างนี้
บาร์เทนเดอร์เก่า
ตรงกลางแล้วเป็นนี้ใช่ไหม
เอาเลย
พวกเรามีความฝันอะไรกันบ้างที่อยากรู้แบบขอคนละหนึ่งความฝันได้ไหมอยากทำ art toy ใช่ไหม โอเค กีฬาใช่ไหมกีฬาอะไรเราชอบเล่นกีฬาอะไร
บอล
อยากเล่นบอลโอเค
อยากเป็นจิตรกรค่ะ
ในปัจจุบันของโรงเรียนวัดประโมทนะครับก็ยังขาดแคลนด้านอุปกรณ์กีฬานะครับให้กับทางนักเรียนนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนเองนะครับก็ยังไม่มีงบประมาณเนาะอย่างเพียงพอในการที่จะจัดสรรให้กับนักเรียนในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอลหรืออุปกรณ์กีฬานั่นเองครับเด็กๆก็จะได้มีความสุขนะครับเด็กๆได้ออกกำลังกายนะครับได้เรียนรู้เหมาะสมกับวัยของเขานะครับได้มีพัฒนาการที่ดีนะครับกับน้องๆเอง
ได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรพี่เฮ้ยโอ้ยบางตัวใหญ่แน่ๆเลยตัวเนี้ยวันนี้เขาต้องปลาได้ปลาตัวใหญ่อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่เนม
เสี่ยงฝนตกครับตอนนี้
มีเหตุการณ์ที่
กลัวฝนจะตก
คือหมดเลยเนาะ
ใช่คือถ้าฝนตกมาเนี่ยไม่เสร็จแน่เพราะว่าเราในแผนเรามาแค่วันเดียว แต่ว่า นี่ก็เลยเร่งทารีบทาสีรอบแรกให้เสร็จก่อนอย่างน้อยแล้วก็ รอบแรกเสร็จถ้า ทันก่อนฝนตกก็ รอฝนหยุด ค่อยทาอีกทีหนึ่งใช่ แต่ถ้ารอบแรกไม่เสร็จ ก็ วันหลังแล้วกัน
ดีใจไหมครับวันนี้ที่ได้มาช่วยเหลือน้องๆวันนี้ครับ
ดีครับเห็นน้องๆดีใจเราก็ดีใจ
ไหนทำหน้าดีใจให้น้องๆดูหน่อยนึงสองสาม
ครั้งแรกก็เหนื่อยครับ แต่ว่าสนุกดี ไม่เคยมาทำอะไรอย่างนี้เหมือนกัน แบบ จริงๆก็ ไม่เคยเตรียมเกมอะไรเงี้ยมาเล่นกับน้องๆกลัวน้องๆจะไม่ชอบ แต่ทุกอย่างก็โอเคนะ ผมว่าก็ happy ดี
สนุกดีครับ ไม่ได้ไปทำนาน <laughs> เละเทะเหมือนเดิม
เป็นไงครับ ต้องท้าทายกับฝน รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกันครับ ว่ามันจะตกไหม
สนุกสนุกพี่สนุกไม่ค่อยได้มาทำอย่างนี้บ่อยๆได้มาทำกับทีมเขาก็สนุก
สนุกไหมคะวันนี้
ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับ
ได้อยู่
รู้สึกยังไงครับวันนี้
อะไรนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อวันนี้สบายครับ วันนี้ทำงานผมว่าสนุกดี ก็ ทีมงานนะครับก็ช่วยช่วยกัน นะครับผมก็ถ้าไม่มีทีมงานนะผมบอกเลยว่างานวันนี้จะยากมาก ใช่ ยากจริงนะ คือแบบถ้า คิดดูว่าถ้าแบบถ้าผมมาคนเดียวอย่างเงี้ย แล้วถ้าแบบ get ป่ะว่าแบบทำคนเดียวอย่างเงี้ยตั้งแต่เช้าอ่ะแต่เช้านะ ทำแต่เช้าคนเดียวมันจะไม่ได้ไง คือคิดดูว่าคนเดียวแต่เช้าสนามเนี้ยสีตรงนี้สามสีสีใหญ่อย่างเงี้ยเลยพี่คิดดูมันจะทำได้ไหม เออ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน เวลาช่วยโรงเรียนนะ ก็อย่ามาคนเดียว ก็มาเป็นกลุ่มดีกว่า ผมว่า เออ
ได้ไหมครับได้ทำเพื่อเด็ก
ดีใจมากครับทำเพื่อเด็กๆ นี่คือแบบ ชื่นใจอ่ะ ชื่นใจมากอ่ะ แต่ผมขึ้นมาอยู่นี่ได้ไง โอเค
ดีไม่ไปถูก
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มีโอกาสมาทำจิตอาสาอะไรแบบนี้ครับ ตอนบทเรียนหรือว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยไม่เคยได้ทำเลย ไม่เคยมีโอกาสได้ทำแบบนี้พอได้มาลองทำดูจริงๆก็ดีเหมือนกันครับ เสียดายว่าเป็นช่วงตอนที่ปิดเทอม ที่น้องๆปิดเทอมอยู่พอดีแล้วแบบก็อาจจะไม่ค่อยมีน้องๆมาได้เห็น reaction ของการทำสนามบาสนี้สักเท่าไหร่ก็อาจจะมีคนนี้แหละก็จะมีคนนี้แหละครับที่อยู่ด้วยตลอดเวลาเราทำสนามบาสก็โอ้เนาะโอ้ โอ้เป็นคนเดียวที่อยู่กับเรามาตลอด ก็เป็นพี่ปิโตครับ ประมาณนี้ครับ ใช่แล้วก็ <laughs> โอเคครับเท่านี้ครับ
เฮ้ย
ตรงนั้นไง
โบ
เฮ้ยเป็นอะไรนักหนาวะ
คือมันไม่ได้จะคาบอะไร คือมันคาบทุกอย่างแล้วเนี่ย มันไม่ได้เลือกคาบ
เหยียบสีนะมือโดนนะ
โดน ส่งถึงที่
ดีใจมากดีใจมากเราก็ตั้งใจมาก ตั้งใจอยากจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ความสามารถเราจะทำได้ ครับ อันนั้นเขา ทะเลาะกันทะเลาะกันมีนิดหน่อยนิดหน่อย มีนิดหน่อยทะเลาะกันได้คนเรานะครับแบบความเห็นไม่ตรงกัน ก็ <laughs> ครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่สนุกแล้วก็ ผมชอบทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว สนุกครับ
วันนี้ที่เราทำ
จริงๆให้10เลยนะ ให้10เลย เพราะว่า ตอนแรกนึกว่าจะไม่ทันแล้วไงเฮ้ยถ้าเกิดว่าไม่ทันเราต้องมาอีกวันหนึ่งเนาะ ผมก็เลยคิดว่าเออได้มาอีกวันหนึ่งแต่เราจ้างเอานะ
โคตรเหนื่อย โกหกไม่ได้นะคะว่าไม่เหนื่อยแต่มันเหนื่อยมาก ใช่และแถมอากาศฝนจะตกอีก เราแบบว่าภาวนาขอพระเจ้าอย่างเดียว ให้ผ่านลุล่วงวันนี้ไปด้วยดี ดีใจมาก เพราะว่า คือปกติอะเราไปค่ายอาสามาแล้วอะ ทุกปีเลยตอนเรียนมหาลัย อันนี้เป็นครั้งที่5แล้ว คือแม่งเหนื่อยจริงนะแต่พอเห็นน้องเล่นก็แบบมันก็มีความสุข
ของรางวัลมาให้ทุกคน
ของอยู่ไหนเอ่ย
ของอยู่ไหน
อยากได้อะไร หยิบได้หนึ่งชิ้น
กอดด้วยกอดพี่คนสวยด้วยกอดพี่คนสวยด้วยกอด
โอมน้องโอมมาที่น้องโอมอยากเล่นบอลนี่อ่ะ
เจอกันนะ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 
พี่เอาทิชชู่ไหมเดี๋ยวหนูไปเอาให้ก่อนเอาเราเก็บภาพไปก่อน
โดนอะไรพี่
หลับเม็ดว่ะ ล้ม
แสบแทนแล้ว
ล้มไง อันนี้เข้าลึกมากเลย คอนเทนต์เลยตอนนี้เฮ้ยนิ้วพี่ขาด
ใช่เหรอ
เรียกโรงพยาบาลหน่อยดิจริงๆจริงๆโดนกระดูกเลย
ต้องเวลาอาทิตย์นึงอ่ะถ้านิ้วขาด
ต้องเย็บว่ะ โอเค จริงๆพี่ไม่มีใครช่วยกูเลย
เฮ้ยพี่ผม พี่
อะไรไหม
พี่อะไรอ่ะ พี่เฮียแม่งตกใจโคตรอินเดีย
ผมรู้สึกว่า ผมโชคดีมากที่มีทีมงาน
แบบนี้เนาะ
คอยช่วยเหลือคอยเป็นห่วงกันถ้า เอางี้ถ้า ผมนิ้วบ่าแบบเนี้ยแล้วเป็นทีมงานชุดอื่นอ่ะผมว่าผมคง
ถึงโรงพยาบาลแล้ว
<laughs> ผมคงถึงโรงพยาบาลไปนานแล้วแต่พอเป็นทีมงานชุดนี้ ก็ตัวใครตัวมันครับดูแลตัวเองครับ
อุ้ยสองจุดเลยเหรอ
โอ้ยกลัวว่ะ
เอาดีๆ
อ๋อ โอ้ยเชี่ยแสบแสบ โอ้แสบแสบแสบ แสบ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  โคตรแสบ
ข้างนี้มันไม่เข้าอ่ะเนี่ยแต่แขนข้างนี้หน่อย
โอ้ไม่ใช่
Dream Mission นะครับจริงๆอ่ะชื่อเต็มๆของมันนะคือชื่อ From Dream into the Mission มุมมองของเราก็คือว่าความฝันน่ะใครๆก็ฝันได้อยากฝันอยากทำแต่ว่าพอเรามี Dream แล้วอ่ะเราต้อง turn มัน into the mission ไว้แล้วเราต้องพิชิต mission เพื่อให้เราทำฝันให้เป็นจริงแค่นั้นเลยแค่อยากจะบอกฝันจริงๆมันก็ไม่ได้ง่าย
ก็มองว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอครับสำหรับคนที่มีความฝันเนาะเพราะมันคือการที่เราจะ ไปถึงตามความฝันตัวเองได้มันก็ต้องมีภารกิจมี mission ที่จะพาตัวเราไปสู่ความฝันได้ครับก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่ทุกคนต้องเจอสำหรับคนที่มีความฝัน
ในมุมมองโบนะครับเรามองความฝันเป็นภารกิจแล้วก็เราอยู่ระหว่างทางแล้วคือทุกคนมีความฝันอยู่แล้วครับมันคือแค่ว่าเราจะไปหามันไหมคือ Dream Mission มันคือเฟส3ของเราซึ่งมันคือการเดินทางแล้วเราเริ่มเจออุปสรรคมาแล้วแค่ว่าเราจะไปต่อไหมหรือเราหยุดแค่นี้ใช่ใช่ผมมองหมดประมาณนั้นครับประมาณนั้น
ก็คงอยู่ระหว่างการเดินตามหาความฝันเนาะ แบบว่ากำลังทำอะไรเงี้ย ก็เหมือนช่วงชีวิตเราในตอนนี้มั้งที่กำลังก่อร่างสร้างตัวเนอะอยากได้นี่อยากได้นี่ ก็ประมาณนี้ค่ะ
Dream Mission เนี่ยเป็นคอลเลกชันที่กระทบกับหลาย ๆ คนเนาะมันเป็นคอลเลกชันที่แบบวายหน่อยนิดนึงแบบว่าทุกคนมีความฝันเนาะและทุกคนก็อยากชนะฝันหรือว่าคว้าฝันนั้นมาให้ได้ แต่ว่าฝันนั้นมันไม่ได้เอามาง่าย ๆ มันก็ต้องมี mission มันต้องมีอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องผ่านไป เช่นกันกับ NWL ที่ทำคอลเลกชันนี้เนาะมันก็ปูมาระดับหนึ่งแล้วเนาะก็มีความรู้สึกแบบตั้งแต่เริ่มต้นยังไม่มีอะไรจนแบบเริ่มมีอะไรแล้ว จนผ่านอุปสรรคแล้วมีประสบการณ์โตขึ้นมาเก่งขึ้น สามารถออกไปตีรันฟันแทงคนอื่นได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอุปสรรคมันก็ยังไม่จบหรอกทุกคนมันก็ยังมีต่อเนื่องเนาะแต่ว่าอยู่ที่คุณมองอยู่เนี่ยคนที่ดูอยู่เนี่ยอยู่ที่คุณนี่แหละว่าคุณจะไปต่อหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณฝันไว้เนาะเออความฝันมันแบบใครอยากเป็นอะไรแม่งได้หมดเลยเว้ยแต่ว่าอยู่ที่ตัวเราเนาะว่าเราทำถึงหรือเปล่าหรือว่าแบบเราทุ่มเทขนาดไหน
Dream Mission สำหรับผมก็คือคนเราเกิดมาพร้อมกับ quest หนึ่งที่เราได้ต้องเจอแล้วก็เผชิญไปผ่านไปแบบอุปสรรคในแต่ละรอบที่เราจะได้เจอไปแต่ละรอบอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มันอยู่ที่ว่าเราจะได้เจอยากขึ้นหรือว่าง่ายมันซึ่งมันมีการสลับ quest ไปมาตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ใช่เป็น quest Dream Mission สำหรับผมประมาณนี้พี่
เป็นเหมือนภารกิจส่วนตัวของทุกคนอย่างเงี้ยครับอยากให้ตั้งเป้ากันไว้คนละหนึ่งอย่างก็ยังดี
ผมรู้นะครับว่า Dream Mission มันดูเป็นคำที่ยิ่งใหญ่ แต่แบบว่ามันคือความฝันของเราอ่ะเราก็อยากทำให้ฝันเราเป็นจริงสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ถ้าสำหรับพี่อ่ะคือภารกิจที่เราต้องตามเก็บความฝันเนี้ยให้สำเร็จคืออย่างตอนเด็กอ่ะเรามีความฝันใช่ปะพอโตมาเราก็ไล่ตามความฝันของตัวเอง ประมาณนั้น
Dream Mission
Dream Mission
Dream Mission ครับ
Dream Mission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 
เย้ ประกาศรางวัล เย้ เย้มือใคร